ปตท.ร่วมกับ สวทช.พัฒนาวังจันทร์วัลเลย์จังหวัดระยอง ให้เป็นโครงการเมืองนวัตกรรมอัจฉริยะ ภายใต้แนวคิด Smart Natural Innovation Platform ที่รวบรวมหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีต่างๆ มาไว้ในพื้นที่ ซึ่งปตท.ได้ลงทุนระบบโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยีสารสนเทศ และสาธารณูปโภค รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รองรับการใช้งานของบุคลากรในโครงการ ในปัจจุบันวังจันทร์วัลเลย์ได้รับการประกาศให้เป็นเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ภายในโครงการจึงพัฒนาตามหลักเกณฑ์ของเมืองอัจฉริยะ หรือว่า Smart City Thailand ครบทั้ง 7 ด้าน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับว่าดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ปัจจุบัน โครงการวังจันทร์วัลเลย์ได้เปิดให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาลงทุนในพื้นที่ เพื่อยกระดับความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม พื้นที่แรกคือที่ตั้งของอาคารสวทช หรือสำนักงานใหญ่ของ EECI มีเป้าหมายที่จะพัฒนาเมืองนวัตกรรมเฉพาะทาง 4 ด้าน ได้แก่ เมืองนวัตกรรมอาหาร หรือ Food Innopolis เมืองนวัตกรรมระบบอัตโนมัติหุ่นยนต์ และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ หรือ Aeropolis เมืองนวัตกรรมชีววิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชีวภาพ หรือ Biopolis และเมืองนวัตกรรมการบินและอวกาศ หรือ Space Innopolis ลำดับต่อมาคือ อาคารศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ หรือ Intelligent Operation Center หรือ IOC ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ใช้ในการบริหารจัดการระบบอัจฉริยะต่างๆ และวังจันทร์วัลเลย์ยังเป็นพื้นที่ต้นแบบของ Smart City ครบทั้ง 7 ด้าน คือสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ การบริการภาครัฐอัจฉริยะ การเดินทางและขนส่งอัจฉริยะ พลังงานอัจฉริยะ เศรษฐกิจอัจฉริยะ การดำรงชีวิตอัจฉริยะ และพลเมืองอัจฉริยะ
สำหรับใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อต่อยอดโอกาสทางธุรกิจ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ และมาร่วมพัฒนาประเทศไปกับวังจันทร์วัลเลย์ครับ